เอาล่ะนะครับทุกคน วันนี้เราจะมารีวิว Transformer กันอีกเช่นเคยนะครับผม เนี่ยวันนี้เราจะมารีวิวตัว Long Haul นะครับผม หลายคนถามว่า Long Haul เนี่ย ก็คือแบบว่า Long Haul มันเล่นตั้งแต่ภาคสองเลย เนี่ย กล่อง Long Haul นะครับผมเนี่ย Constructicon Long Haul อยู่ในอยู่ใน Transformer Ravage of the Fallen นะครับผม ก็อยู่ใน Transformer ภาคสองนั่นแหละทุกคน นี่ไงไอ้นี่คือ Devastator นะครับทุกคน และนี่ก็ Long Haul อยู่ใน Studio Series ที่ สี่สิบสอง นะครับผม โอ้โห แล้วนี่ เอาล่ะ ทุกคน มันใกล้ไปอ่ะ โอ้โห นี่ไงทุกคน โอ้ ไอ้นี่ก็ เค เอส ไอ Boss นะ ทุกคนอยู่ Studio Series ที่ สี่สิบสาม และนี่ก็ตัว Long Haul และ Long Haul แปลเป็นรถอันนี้ครับผม สำหรับใครที่ซื้อมาแล้วนะครับผม ก็ ก็ดูตามผมได้นะ มา เอาอะทุกคน เราจะมาเริ่มแปลง Long Haul กันเลยนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ Long Haul ไปได้ตั้งแต่ภาคสอง แล้วก็ แล้ว Long Haul ก็แบบว่า ไปเล่นภาคสามนะครับทุกคน ส่วนภาคห้ามันไม่ใช่ Long Haul หรอกนะครับ แต่หน้ามันคล้ายๆเท่านั้นเองผมแต่ผมจำชื่อไม่ได้ไงทุกคน เอาล่ะ นี่ไง นี่คือเหล่า Constructicon ที่ผมเอามาโชว์ อู้ไอ้นี่ก็ High Tower โอ้ย โจนิก นี่ก็ High Tower นะครับผม และนี่ก็ Rampage และนี่ก็ Mixmaster Mixmaster ไม่เห็นเลย นี่ครับผม Mixmaster สวยไหมล่ะ Mixmaster อืม แต่ผมชอบไอหัว Mixmaster ตรงเนี้ย มันอยู่มันซ่อนอยู่ในหัวเนี่ย Mixmaster แต่ผมก็ทำได้ละ ถ้าเป็นหัวของ Devastator ผมทำได้ละ มา เอาละนะทุกคน อึ๊บ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกะกะนะทุกคน เอา Mixmaster ออกด้วย ผมโชว์เฉพาะกล่องนะทุกคน ผมจะโชว์เฉพาะกล่องก็แล้วกันนะทุกคน ถ้าผมไม่เอาออกเนี่ย มันจะเกะกะนะทุกคน ผมมาโชว์แต่กล่องเนี่ยแหละทุกคน เอาละนะ เราจะเริ่มแปลง Long Haul กันเลยนะทุกคน อึ๊บ ให้แกะแต่ตรงนี้ก่อนนะ อันที่จริงมันล็อก มันล็อกอยู่อย่างนี้ใช่ไหมทุกคน แล้วให้ดึงตรงนี้มันออกมานะครับผม ผมอธิบายอีกรอบหน่อย นี่ แล้วก็ให้ดึงตรงนี้มันออกมา มันจะมีล็อกนะ ผมว่ามันอาจจะไม่ชัดหน่อยนะทุกคน แล้วก็ให้ดึงตรงนี้ออกมา เนี่ยตรงนี้ครับผม เนี่ยให้ดึงออกมา อึ๊บ ให้ดึงทั้งสองข้างเลยทุกคน แล้วก็ แล้วก็ให้ถอดอย่างนี้ออกมา ไม่สิ เดี๋ยวทำอีกข้างหนึ่ง นี่ไง นี่ครับผม ให้มันดึงอย่างนี้ออกมาก่อน แต่นี่มันติดกันอยู่นะ แล้วก็ให้ดึงมันออกมา ต้องใช้แรงหน่อยอะ ต้องใช้แรงหน่อยทุกคน อึ๊บ เนี่ย สำหรับใครที่ไม่มีแรงมากพอนะครับ ก็ให้ใช้สำหรับผู้มือผู้ใหญ่ได้ทุกคน อึ๊บ มา เอาละอึ๊บ หลุดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ดูจากท่าแล้วมันจะหลุดนะเนี่ย ลองฮอล แล้วก็ให้มันประกอบ เนี่ยครับ เนี่ย มันจะมีรูตรงนี้ให้ไปล็อกกับรูตรงนี้นะครับผม สำหรับคนที่แปลงไม่ได้ เนี่ย เนี่ยทุกคน ให้ดูชัดๆเลย เนี่ย มันจะมีรูตรงนี้ให้สอดเข้าไปในรูตรงนี้นะทุกคน มา อึ๊บ สอดเข้าไป อย่างนี้ อย่างนี้นะทุกคน อันนี้ผมขอเป็นทำขาของ Devastator เอ้ย มันชื่อ Devastator นะ ไม่มีคำว่า Devastator นะ ไม่มีคำว่า Stator นะทุกคน ทำขาของ Devastator อึ๊บ Long Haul ก็อยู่ข้างขวาของ Devastator นะทุกคน เนี่ย พอได้แบบนี้มาแล้ว แล้วก็เอาขา เอาล้อขึ้นไป อย่างนี้ แล้วก็ มา แล้วก็หมุน ให้ดึงมันอย่างนี้ก่อนนะทุกคน แล้วก็ทำหมุนเข้าไปอย่างนี้ อึ๊บ เมื่อกี้ เมื่อกี้ขา Long Haul มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ให้มัน ให้ ให้ดึงอย่างนี้ทุกคน นอกนั้นก็ได้ขาของ Devastator แล้วทุกคน Devastator นะครับทุกคน อืม นี่ไงขาของ Devastator มันต้องได้ลักษณะแบบนี้นะ เนี่ย อย่าลืมเอาล้อลงมานะทุกคน เนี่ย อันนี้เป็นส่วนข้างขวาของ Devastator นะทุกคน ผมชอบพูดคำว่า Devastator ทุกทีเลยมันอันที่จริงมันชื่อ Devastator นะครับทุกคน นี่ไง แต่ที่จริงเนี่ย มันต้องไปเชื่อมต่อกับ Overload นะทุกคน เดี๋ยว Overload ผมรีวิวทีหลังนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เชื่อมต่อก็เพราะว่าผมขี้เกียจมานั่งต่อนะนะครับทุกคน ผมขี้เกียจมานั่งต่อ เนี่ยส่วนขาของ Devastator นะทุกคน เอาล่ะ อันนี้คือกล่อง High Tower นะ และนี่คือกล่องในเพจผมให้ดูกล่องอันนี้ก่อนนะทุกคน อึ๊บแล้วนี่กล่อง Mix Master หลายคนก็ผมรีวิวให้ไปแล้วนะ Mix Master อ่ะ อันที่จริงมันคือรถปูนนะทุกคน ไป เดี๋ยวเราจะเริ่มแปลง Long Haul เป็นหุ่นยนต์กันเลย มา ส่วนขาก็พอใจแล้วนะทุกคน อือหือถ้าใครทำไม่ทันก็ stop ได้นะทุกคน อึ๊บ ต้องถอดตรงนี้ออกมานะครับทุกคน แล้วแล้วก็หมุนขามันกลับไปเหมือนเดิมอย่างนี้ อุ๊ย แล้วก็หมุนอย่างนี้ หมุนกลับเข้าไปนะครับผม อึ๊บ มาทำทำอย่างนี้กลับมาใหม่นะ ส่วนขาของ Long Haul ให้ทำอย่างนี้ ขามันต้องเป็นลักษณะนี้แล้วนะครับผม ต้องมีไอ้รอยๆนี่มาอยู่ข้างหน้านะครับทุกคน อึ๊บ มา เราเอาเอาแขนออกก่อน ไป ต้องต้องเอาล้อออกก่อน อึ๊บ มันก็ดึงยากนะเนี่ย อึ๊บ อึ๊บ นี่ไง ระวังนะครับ ถ้าดึงอย่างระมัดระวังล้อมันจะไม่หลุดนะ ถ้าดึงอย่างไม่ระมัดระวังเนี่ย ล้อก็จะหลุดเลยทุกคน ระวังล้อหลุดนะทุกคน อย่าให้ล้อหลุด อึ๊บ นะครับทุกคน มา ให้ดึงแขนออกมาก่อน ให้ดึงแขนมันต้องเป็นหัวอย่างนี้นะครับผม ถ้าเป็นหัวอีกด้านหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นแขนไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวก่อน แล้วก็ แล้วก็หัก หักมันลงไปอย่างนี้นะครับผม อึ๊บ แล้วก็หมุน แล้วก็หมุนนะครับผม แล้วก็หมุนกลับไป แล้วตรงนี้ก็ต้องใช้แรงกดหน่อยทุกคน มันอาจจะไม่ชัดหน่อยนะทุกคน อึ๊บ อือหือ ผมก็เสียวล้อหลุดนะเนี่ยทุกคน แต่ผมก็กลัวเหมือนกัน ผมเคยทำหลุดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผม อึ๊บ อึ๊บ อ่ะ เราจะ เราจะทำกลับมาเป็นหุ่นยนต์นะทุกคน ไอ้นี่ก็เหมือนข้าเมื่อกี้เลย นี่ไงทำอย่างนี้ แล้วก็ มันอาจจะไม่ชัด แล้วก็กดแขนลงไปให้มันลงล็อกนะทุกคน อึ๊บ นี่ไง ลงล็อกเรียบร้อย อึ๊บ อย่างนี้ อืม อึ๊บ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนทุกคน อันนี้จริงผมก็แปลงเป็นนะ แต่ผมก็แค่กลัวมันหลุดเท่านั้นเองทุกคน กลัวล้อมันหลุดต่างหากครับทุกคน กลัวล้อหลุด เท่านั้นเองทุกคน โอ้ นี่ไง ส่วนตรงนี้ก็ มาใส่ตรงนี้นะครับผม เออ เอาล่ะทุกคน อึ๊บ เนี่ยครับทุกคน ตรงนี้ให้มันลงล็อกกับตรงนี้นะทุกคน ให้อันนี้ก็ไปเสียบกับตรงนี้นะทุกคน นี่ไง แล้วก็จะได้เป็นลักษณะนี้ แล้วต่อไปก็หมุนล้อกลับมาทางนี้นะครับทุกคน อันนี้จากรถเป็นหุ่นนะทุกคน อึ๊บ เนี่ย แล้วสุดท้ายก็ ดึงตรงนี้ออกมานะทุกคน พอได้อย่างนี้มาแล้ว แล้วก็ แล้วก็หมุนกลับ แล้วก็หมุนกลับไปอย่างนี้ นะครับผม เนี่ย ตรงนี้ก็ต้องหมุนกลับอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ดึงเท้าตรงมานะ อึ๊บ มา เนี่ย แล้วเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ออกมานะครับทุกคน อุ๊ย นี่ไง อุ๊ย ผมลืม เอ่อ หมุน อย่าลืมหมุน ว่าตอนที่เราแปลงร่างเนี่ย อย่าลืมหมุนหัวตรงนี้ออกมานะครับ เนี่ย หมุนหัวตรงนี้ออกมาด้วย มา อ่า ตอนที่มันแปลงแล้วหัวมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็หมุน หมุนมาให้เห็นหน้าลองฮอลนะทุกคน เนี่ย โอ้โหทุกคน ลองฮอลเทพไหมครับทุกคน เนี่ยที่ผมเอามาเชอร์ลองฮอล ลองฮอลคิดว่าทุกคนคิดว่าลองฮอลเทพไหมครับ โอ้โห ทุกคนชอบ Long Haul ไหมครับ แล้วต่อไปก็ อันที่จริง Long Haul เนี่ยครับ ก็แบบว่า ตอนตอน Long Haul ผมมาแรกๆอะครับ ผมชอบ Long Haul มากเลย คือแบบว่า ผมชอบ Long Haul ไอผมชอบหน้าตาของมันแล้วก็ตัวของมันนะทุกคน ผมเลยเออนี่มานะทุกคน เนี่ย Rampage นี่กล่อง Rampage นะ อยู่ Studio Series ที่สามสิบเจ็ดนะ Rampage ส่วน Long Haul อยู่ Studio Series ที่สี่สิบสองนะทุกคน อืมแปลงยากกันนะเนี่ย Long Haul ผมผมว่ามันผมก็นึกว่ามันง่ายกว่าที่คิดนะมันแต่มันก็ยาก อันที่จริงมันยากไหมมันก็ยาก นะครับผม เอาอะนะทุกคนและที่จริง Long Haul เนี่ย มันคือรถขนดินขนทรายอะไรพวกนี้นะทุกคน สำหรับรถรุ่นนี้เมืองไทยมันไม่มีหรอกทุกคน ผมว่าเมืองไทยมันไม่มี แต่ที่จริง Long Haul Long Haul เป็นรถขนดินขนทรายแต่เป็นสีเขียวนะในหนัง ในหนังก็เป็นสีเขียวนะ โอ้โห ผมก็เสียวล้อตรงนี้หลุดจริงๆเลย ทุกคนผมเสียวหลุดจริงๆ เนี่ยผมเลยทำอย่างนี้มา อันอันที่จริงในหนังอะทุกคน อันที่จริงมันมีจรวดซ่อนอยู่ในนี้นะทุกคน จรวดซ่อนอยู่ในนี้จริงๆเลยในหนังอะ แต่ที่จริง Long Haul เนี่ย คือแบบว่า Long Haul เท่ไหมครับอันที่จริงก็เท่นะทุกคน นี่ไงผมหมุนกล้อง ผมหมุนกล้องให้ เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแปลงร่าง Long Haul กันดีกว่าเลยไหมทุกคน คือแบบว่ามันมีจรวดสองข้างเลยมีข้างขวากับข้างซ้ายเลยแขนน่ะ อันที่จริงแล้วอะทุกคน Long Haul มันก็เล่นไปถึงภาคสามเลย แต่ที่จริงก็ผมไม่รู้ว่า Long Haul ตายหรือยังนะภาคสามอะ อืม แต่ตอนแต่ตอนจบของภาคสามผมยังไม่รู้เลยว่า Long Haul ตายหรือยังนะทุกคน ก็เมื่อตอนที่ผมเอาเออ Rampage Wing Master แล้วก็ High Tower มาโชว์เนี่ย ก็เพราะว่า เอามาเป็นกลุ่ม Constructicon นะทุกคน ที่ผมเอามาโชว์เนี่ยเป็นกลุ่ม Constructicon ทั้งนั้นเลยทุกคน อืม เอาละว่าเรา เราจะมาเริ่มแปลงร่างกันเลยทุกคน มา แต่แต่ก่อนอื่น เราก็ต้องหมุนหัว Long Haul มาเดี๋ยวผมชวนโชว์ตัวก่อนนะทุกคน ผมชวนผมจะโชว์ตัว นะครับทุกคน เอาละ อือ อันที่จริงในหนังอะตอนที่มันโดนทหาร เดนนิกยิงอะ โอ้โห มันเดินยิงตัวนี้ล้อมันหลุดเลยทุกคน ตอนที่ผมเห็นฉากนั้นเนี่ย ล้อมันหลุดไปข้างหนึ่งอะทุกคน แล้วคือแบบว่ามันก็ไม่ตาย แต่ภาคสามอันที่จริงมันไม่ใช่รถขนดินขนทรายแล้วนะครับ ภาคสามมันปลอมเป็นตัว มันปลอมเป็นตัวรถขยะนะทุกคน Long Haul อะ แต่ว่า Long Haul ไม่ค่อยจะมีบทเท่าไหร่นะในหนังอะ ก็คือแบบว่า Long Haul มันมาแค่ไม่กี่ฉากเอง แต่ก็ออกเยอะอยู่นะ ทุกคน มันออกมาตั้งสองภาคเนี่ย ทุกคน อืมเราจะไม่ทำการเสียเวลานะทุกคน มา ให้กดเท้าลงไปอย่างนี้ก่อน แล้วเท้าอีกข้างหนึ่งเนี่ย ก็กดลงไปอย่างนี้ ให้เท้าเนี่ย พอเท้าตอนลองเป็นหุ่นมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้ให้กดเท้าลงไปอย่างนี้ แล้วก็เลื่อนตรงนี้มานะคะผม ส่วนใหญ่จะมันมันต้องเริ่มจากขาก่อนนะครับผม แล้วต่อไปก็นี่ไง เออ ผมว่ากลับด้าน มันต้องด้านอย่างนี้นะครับผม เนี่ย มันจะไม่ตรงกัน ไอ้ข้างบนเนี่ยก็มาเชื่อมตรงนี้ ส่วนที่ต่อข้างล่างเนี่ยก็มา ก็มา มันจะมีรูนะทุกคน เออ ตอนนี้ก็ต้องใช้แรงต่อเหมือนกันนะทุกคน อืม มันใช้แรงเยอะจริงๆเลยเนี่ย อึ๊บ แล้วต่อไปก็ แล้วต่อไปก็อย่างนี้ เอาต่อไปก็อย่างนี้ มา เมื่อตอนนั้นล้อมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็กดลงมาให้สุดเนี่ย แล้วก็เป็นอย่างนี้นะทุกคน เนี่ยเป็นเนี้ย แล้วจากนั้นก็ ดึงไอ้ตรงนี้ลงมานะทุกคน เอาละนี่ไง พอดึงอย่างนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็ให้ให้ประกอบเข้าไปนะทุกคน ให้ประกอบเข้าไปอย่างนี้ เนี่ย แล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะทุกคน ส่วนขาก็เสร็จแล้ว เหลือแต่ส่วนแขนนะ แต่หลักๆเลย ให้หมุนหัวนี่ก่อนนะ ผมลืมเลย เนี่ย หมุนหัวอย่างนี้นะทุกคน เนี่ย ให้มัน เนี่ย หัวมันจะ หน้าตามันจะอยู่ด้านหลังนะ ให้มันเป็นลักษณะแบบนี้ก่อนนะ มันถึงจะได้ นะครับผม ถ้า อือหือ แปลงก็ยากนะเนี่ย ต้องสอดแขนลงไปเข้าไปอีกอะทุกคน ผมเสียวตรงนี้แหละทุกคน ผมกลัวมันหักมาก แล้วก็ดึงแขน แล้วก็ดึงส่วนตรงนี้ออกมา ต้องใช้แรงหน่อย อึ๊บ นี่ไงทุกคน มันต้องใช้แรงจริงๆนะ ผมไม่ได้ล้อเล่น ใช้แรงจริงๆเลยแหละ มา เราเริ่มกันเลย เนี่ย ให้สอดเข้ามาลงมาอย่างนี้นะ ทุกคน อึ๊บ เอาละไอ้ อึ๊บ อ่ะ ตรงนี้ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน เอาละ เดี๋ยวต้อง เราต้องประกอบให้ได้ แล้วก็เนี่ยมันจะมันจะมีรูตรงนี้ ให้ให้สอดเข้าไปอย่างนี้นะทุกคน อึ๊บ อ่ะ เนี่ย อุ๊ย โดนกล้อง ขอโทษด้วยครับทุกคน โดนกล้อง เมื่อกี้โดนกล้องอ่ะ อึ๊บ เนี่ย แล้วเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ แล้วต่อไปก็ หืม ย่ำกันนะเนี่ย ตรงเนี้ย ให้ประกอบเข้าไปตรง เนี่ย มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ อึ๊บ เอาถอดมาก่อน มา แล้วก็ให้สอดเข้าไป มันชอบติดตรงนี้เนี่ย เวลาผมทำเข้าไปมันชอบติด อ่า ได้แล้ว นะครับทุกคน เนี่ย พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็สอดอย่างนี้ สอดมันเข้าไป นะครับผม เนี่ย สอดมันเข้าไป แล้วนี่ต้องกดให้ ต้องใช้แรงนิดนึงนะทุกคน ถ้าใช้แรงแบบเบาๆอ่ะทุกคน มันจะ มันจะประกอบไม่ได้ไงทุกคน ถ้าใช้แรงเบาๆ เนี่ย แล้วต่อไปก็อีกข้างนึง นะทุกคน เอ๊ะ ลืมลืมลืม นี่ อึ๊บ เนี่ย ให้ดึงลักษณะเป็นอย่างนี้ก่อน นะทุกคน แล้วต่อไปก็ อย่างนี้ อึ๊บ เอาละ นี่ไง นอกจากนี้ก็ให้ดึงแขนอย่างนี้ออกไปก่อนนะทุกคน อึ๊บ เอาละ โอ้ย มา แต่มันจะไม่ชัดหน่อยนะทุกคน อุ๊ย บังกล้อง ให้มันทำเป็นอย่างนี้ก่อน นะทุกคน เนี่ย พอสอดแขนมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เอทุกคน เมื่อกี้ผมลืมตรงนี้ ตรงนี้มันมีล็อกตรงนี้ เดี๋ยวมันจะไม่ชัด แล้วก็ให้สอดเข้าไปตรงล็อกนี้ นะครับทุกคนเนี่ย แล้วเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ หมุนล้อได้ทุกคน อึ๊บ มา อึ๊บ มาต่อเลย แล้วต่อไปก็ให้มาแปลงเป็นงี้ มันไม่ชัดอะทุกคน อึ๊บ มา แล้วก็เนี่ยมันจะมีล็อกตรงนี้ ก็ให้สอดเข้าไปในแขนตรงนี้ มันจะ มันจะมีรูตรงแขนนะ ทุกคน อึ๊บ นี่ไง มาละ สอดได้ละ โอ้ย ผมกลัวตรงนี้มันหลุด นะคะทุกคน อือแล้วต่อไปก็ ทำอย่างนี้ อึ๊บ นี่ไง สอดเข้าไปอย่างนี้ ตรงนี้ผมก็ชอบทำหลุดนะทุกคน อึ๊บ เอาละ เนี่ยมันจะมีรูล็อกตรงนี้นะทุกคน แล้วให้สอดเข้าไปอย่างนี้ อึ๊บ นี่ไง ให้สอดเข้าไปอย่างนี้ มันจะมีรู นะครับทุกคน มา เอาละ อึ๊บ มันเสีย มันจะไปเสียเวลาตรงนี้เนี่ยแหละทุกคน เนี่ย มันจะมาเสียเวลาตรงเนี้ย ผมเสียเวลาตอนส่วนแขนเนี่ยแหละ ตอนที่ผมแปลง เสียเวลาใช่ไหมเลย อึ๊บ เวลาผมแปลงเนี่ย มันจะเสียเวลานะทุกคน อึ๊บ เอาละ นะทุกคน งั้นก็ ผลแต่ยังไงซะนะ เราก็ต้องสอนให้ได้นะทุกคน อึ๊บ เอาละ ผมน่าจะเข้าไม่สุดหรือเปล่า เอ้ย ผมเข้าไม่สุด ผมน่าจะเข้าไม่สุดแน่เลย เมื่อกี้ อึ๊บ โอ้โห มันสอดเข้ายากมากเลย ทุกคน มันสอดแบบเข้ายากมากทุกคน อึ๊บ นี่ไงมันจะมีตรงล็อกตรงนี้ ให้สอดเข้าไป แต่ยังไงแต่มันแต่ผมสอดเข้าไปมันก็ไม่เข้าอยู่ดี นะครับทุกคนเนี่ยมันก็เป็นเนี้ย ผมก็จะตลกหน่อยนะเวลาผมแปลง นี่คือเตือนผมจะแปลงตลกหน่อยนะทุกคน แต่ผมก็ต้องแปลงให้สวยกว่านี้ เนี่ย อึ๊บ นี่ ให้มันลงล็อกอย่างนี้นะทุกคน อึ๊บแล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ให้ล้อมันสอดเข้าไปอย่างนี้ นะครับผมเอาล่ะ เนี่ย ได้เท่านี้ทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นยังไงบ้างครับอันนี้ผมขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ ชอบกันหรือเปล่า เนี่ยผมก็ลงล็อกละ อึ๊บ เนี่ย อึ๊บ ก็เพราะว่า Long Haul มันยากตรงส่วนแขนเนี่ยแหละผมทำได้ นะครับทุกคน เอาล่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นไงบ้างครับอันนี้ผมขอพอแค่นี้ก่อนนะครับผมชอบกันหรือเปล่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายก็คือแบบว่า Long Haul เนี่ย เป็นรถขนดินขนทรายอะไรพวกนี้นะ ตั้งแต่ที่เมืองไทยมันไม่มีหรอกทุกคน อืมตอนแรกเขาคิดว่าเมืองไทยมีแต่แต่กลับว่าเมืองไทยไม่มีทุกคน อึ๊บ ไป บ๊ายบายเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมปิดคลิปแล้วบ๊ายบายนะครับ